ผมก็เลยมองว่าการไปต่อกับดีลนี้มันมัน มันไม่สามารถไปต่อได้ เพราะมันไม่ใช่แบรนด์ Cat ต่อไปแล้วมันเป็นแบรนด์ NT ที่เพิ่งเกิดขึ้นมา ผมทำยังไงดี ผมก็เลย challenge คุณเดชาพี่สุวิทย์ ผมอยากได้ บูธ NT เอฟ บี Everywhere ทั่วประเทศ แล้วในที่สุดมันเกิดขึ้นครับ
คนอัปเกรดความพิเศษครับ สู่ความบันเทิงแบบ First Class ดูหนังสุดหรู มีเลาให้ชิลป๊อปคอร์นเสิร์ฟให้ถึงที่บริการระดับ First Class และที่สำคัญยังมีจุดให้บริการลูกค้า NT แบบครบวงจร นี่คือ NT BE EVERYWHERE at SF Cinema ยินดีต้อนรับสู่ NT First Class Cinema ครับผม โรงหนังที่ให้คุณรู้สึกถึงความพิเศษ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาครับ เนี่ยฮะ นี่คือทางเดินเข้าเท่านั้นนะครับ จะพบกับโถงทางเดินที่ โอ อา และมีพรมแดงปูพรมคุณสู่โลกแห่งความบันเทิง พิเศษกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราพาไปหาคำตอบพร้อมกันครับ ความพิเศษได้ตั้งแต่ตีตั๋วเดินเข้ามานะครับ ก็คือตรงนี้เลย First Class Lounge ครับผม ซึ่งไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะ เขามีสองชั้นเลย เขาเตรียมพร้อมมาครบครับ โซฟาที่นั่งครบครัน หรือแม้แต่ห้องประชุมเขาก็มีให้ครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ สามารถใช้บริการได้ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนรอบฉายครับผม ที่สำคัญครับ ใครหิวครับ ที่นี่เขามีบริการอาหารให้ทานแบบไม่อั้น จะเป็นน้ำดื่มเครื่องดื่มอาหารหลากหลายครบครันครับ จาก Water Library พร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้คุณก่อนชมภาพยนตร์ครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบาย ไม่ได้พิเศษแค่ก่อนดูหนังนะครับ พอเข้ามาในโรงเราต้องพบกับความสบายแบบ First Class บนที่นั่งแบบโซฟาครับผม แน่นอนครับที่นั่งแบบนี้ไม่ได้แค่นั่งดูหนังเฉยๆ คุณจะนอนหรือจะนั่งเก้าอี้นี้สามารถสั่งได้ดั่งใจครับผม หันมาทางนี้แน่นอนนี่คือสิ่งที่เขาพร้อมเสิร์ฟเราให้ไม่ต้องถือเข้าโรงเองก็คือทั้งน้ำและป๊อปคอร์นสามารถแจ้งกับพนักงานได้เลย ดูหนังหนาวๆไม่ยากครับ เขามีผ้าห่มให้ด้วย นุ่มสบายแน่นอน ด้านที่นั่งนะฮะเขาเนี่ยจัดระยะไว้ดีมาก นั่งตรงไหนก็ได้มุมภาพที่สวยงามดูหนังแบบเต็มตา ด้านของการจัดระยะที่นั่งเนี่ยก็เรียกว่าดีมาก เขาเว้นระยะไว้ให้ครับ ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว ดูหนังแบบสบายๆ ไม่มีใครมารบกวน เนี่ยแหละครับ ความบันเทิงแบบ First Class เตือนอย่างเดียว อย่าเผลอหลับก็พอ ในส่วนของหนังบนจอนะครับ ก็คมชัดทุกอณูครับ ด้วยเครื่องฉาย Sony Digital Cinema โฟร์เค ครับผม แน่นอนครับ มาพร้อมกับระบบเสียง Dolby Surround Sound เจ็ดจุดหนึ่ง ครับผม ด้านหลังซ้ายขวามาครบครับผม ให้คุณได้ดื่มด่ำกับภาพยนตร์แบบถึงอารมณ์ครับ ออกโรงมาแล้ว อย่าลืมแวะที่ NT BE EVERYWHERE at SF Cinema จุดบริการลูกค้าแบบครบวงจร การร่วมมือกันระหว่าง SF Cinema และ NT ผู้ให้บริการโทรคมนาคม และดิจิทัลชั้นนำของเมืองไทย ที่ตั้งใจส่งมอบประสบการณ์การสื่อสารที่ดีที่สุด ให้ทุกคนได้เข้าถึงทุกบริการของ NT ได้ง่าย สะดวกสบาย และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทั้งบริการ mobile และบรอดแบนด์ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทั่วประเทศ โอเคครับ มาถึงตรงนี้ขอแอบถามนิดนึงครับว่า NT BE EVERYWHERE at SF Cinema นี่คืออะไรครับ
คือจุดบริการลูกค้านะคะ อย่างครบวงจรค่ะ เพื่อมอบสิทธิประโยชน์พิเศษนะคะ ให้แก่ลูกค้านะคะ แล้วก็เอ่อจะมีบริการที่สามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถพบกับเรานะคะ ได้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ก็คือไปดู SF สาขาไหนก็เจอ NT แน่นอน
ใช่ค่ะ